นะหนึ่งสองชึบร้องไห้ร้องไห้ให้หน่อยร้องไห้อู้ เอา ยายร้อง ยายร้องไห้ พอแล้ว โอเค มีคนมีแต่คนรักยายขอบคุณค่ะเออโอ้โอ้ มีแต่คนรักยายขอบคุณค่ะ โอ้ตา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 เออตาตาเออตาตา เออตาตาเออตาไปไปเข้าไปนั่งเข้าไปนั่งยายจะปิดประตูไหนยายจะปิดประตูให้นะโอ้ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วไม่ร้องหายแล้วหายแล้วเออหนูหายแล้วหนูหายแล้วไหนหายยังโอ้หายแล้วหนูหายแล้วนะ เออเอาเอาขามาเอาขาออกมาเออเอาเข้าไปเข้าไปเออเออเออ อย่ากัดกัดน้องนะอย่ากัดน้องนะเออไปไปอ่ะพี่พลอยนั่งคนเดียว โอ้ยหัวลูกข่อยต่ำโอ้ยฮับ อืม อืมอืมอืมตามตามโอ้
ดำดำ
ฮับได้ยายติด อืมตรงนี้เหรออืมตรงนี้เหรอ อืมตรงนี้นะโอ้ยใครตำอีกโอ้ ใครตำอีก โอ้ยใครตำใครตำลูก
ไม่ได้
อืมใครตำใครตำเนาะ เละหมดเลยตู้ผ้าคุณหมอ คุณหมอขา คุณหมอเอาคนเอาคนน้อยไปฉีดยาหน่อยเอาคนน้อยไปฉีดยาหน่อยคุณน้อยคนน้อยเล่นตู้ผ้าอยู่